อ่าครับ มาฮอดแล้วบุกเลย บุกเลยอยู่บ้านบ่เนาะบ่อยู่บ่อยู่กับมาแล้วโอ้เปิดโทรทัศน์ไว้ครับ เปิดโทรทัศน์ไว้เจ้หนึ่งน่าจะอยู่อยู่อ่ะ เดี๋ยว บุกฮอดหลังบ้านเลย โอ้ เพิ่นนั่งถ่าแล้วพี่น้องเพราะว่า ได้นัดเพิ่นไว้แล้วนะครับเนาะ นัดเพิ่นไว้แล้วอยู่พอดีเพิ่นน่าจะเตรียมของ ตัวเลขไปถ่าแล้วสวัสดีครับเจ้หนึ่งครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
มื้อนี้มาผู้เดียวเด้อ <laughs> ได้เฮ็ดไว้คือหยังเนาะตัวเลขโอ้กำลัง
ทำไว้แล
กำลังสิเต้รียม
ว
พี่น้องหลังบ้านหลังบ้านเจ้หนึ่งครับ มองไปมีแต่ป่าไม้ <laughs> ข้างหลังพุ่นเป็นทุ่งนาครับปูน เอา เอาเดี๋ยวให้เพิ่นเตรียมของจักหน่อยหนึงนะครับว่างวดว่องหัน งวดว่องหันเขา เขาหาหาแปดเด้เนาะ
จ้ะ
ห้าแปด ใส่ใส่เบิ่งกันงวดว่องหันให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งก่อนเลขเขาทุกงวดทุกงวดเนี่ยของเจ้หนึ่งนี่มักที่เขาตัวกันได้หลายงวดหรอกเนาะ ตัวกันเนี่ยครับเต็มเต็มห้าแปดไม่ต้องกลับนี่ครับ
เข้าตัวกัน
งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ นี่ครับสูตรของ เจหนึ่งสามพลังนะครับ ข้างบนมันออกยังก็
หนึ่ง เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้า ส่วนเลขวิ่ง เจหนึ่งให้แปดกับเจ็ด แต่เขาวิ่งแปดนะครับเขาวิ่งแปด สองตัวกับเขา ห้าแปดเต็มเต็มแต่ว่าเขาตัวกันเนาะครับเนาะ เอามาเบิ้งงวดนี้กันครับว่า จะได้ตัวเลขตัวใดจังใดเจหนึ่งเฮ็ดไว้แล้วแม่นบ่ครับ
เฮ็ดไว้แล้วค่ะ โอ้ย
โอ้ฮ้อนขนาด อยู่หลังบ้านเด้นี่ เอาให้เบิ่งเลยบ่มีจังใด <laughs>
เฮ็ดแล้วเด้
เฮ็ดแล้วโอ้เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วเนาะเพราะว่ามันแต่โดนแล้วหวยออกก็
อ่า
บ่ได้มาแล้วหวยออกนี่เฮ็ดไว้ได้เลยแม่นบ่ครับ
เฮ็ดไว้เลยค่ะ
อ๋องวดนี้ เฮ็ดไว้แล้วเอาให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ วันที่งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเลขสูตรสามพลังเจ๊หนึ่งนะครับ ตัววิ่งให้มาสองกับเก้า
สองกับเก้า
นะครับ สองกับเก้า ส่วนเลข เลขเด่นมีหามีสองมีเก้า จับคู่ให้สองตัวนี่มีสองเก้า สองห้า ห้าหก ห้าเก้า เก้าหกเก้าแปด ตารางเงินหกตัวนี่ขออนุญาตสี่เลยครับ
จ้ะ
หกตัวนี่ถ้าก็คือเจ๊หนึ่งเอาจากในตารางนี่เห็นบ่ครับมาจับเป็นตัวนี้
จ้ะ แม่นค่ะ
อืมครับถ้าแต่ว่าแต่ว่าจับบ่ครบเด้เนาะ
จับบ่ครบแต่ให้เพิ่นจับเอาเองเนาะ
ถ้าจับครบนี่มัน เอามันมันสิหลายตัวกว่านี้เนาะ
อืม มันจะหลายตัว
อ่ะแต่ว่าเจ๊หนึ่งจับให้ก็ถืออยู่แล้วตัวกันมีคือเก่าเนาะ
ตัวกันคือเก่า
ตัวกันมีคือเก่ามีแปดหนึ่งกับศูนย์เจ็ด
จ้ะ
อ่ะงวดบางหันเข้าตัวกันเด้อครับเด้ออ่ะนี่นี่งวดบางหันเนาะเข้าตัวกันห้าแปดเต็มเต็มเลยนะครับบ่ต้องกลับนะครับเลขวิ่งกับเข้าแปดนะครับงวดที่แล้วงวดนี้เลขวิ่งมีสองกับเก้า
สองกับเก้า
สองกับเก้าแล้วก็ตัวกันมีแปดหนึ่งกับศูนย์เจ็ดนะครับแปดหนึ่งกับศูนย์เจ็ดถ้าพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องบ่มักที่เจหนึ่งจับให้นะครับในหกหางนะครับหกหางสองเก้าสองห้าห้าหกห้าเก้าเก้าหกเก้าแปดนะครับก็จับในตารางสี่เหลี่ยมนี่เนาะจับจังสี่เนาะ
จ้ะ
สองเจ็ดนี่ก็ได้เนาะ
ได้คือกันค่ะ
เพราะว่าเจหนึ่งไม่ได้จับให้สองเจ็ด
บ่ได้จับให้ มันสิหลายตัวเนาะ
อ่ะแปดแปดเก้าเก้าแปดนี่จับแล้ว
อ่า
หกห้าจับแล้วนะครับอ่ะตัวใดที่เจเจไม่ได้จับให้เนาะ เอฟ ซี แฟนช่องอยากจับเอาเองก็เอาในตารางนี่นะครับจับจับเอาก็ได้นะครับมีเลขอยู่หกตัวนะครับมีสองมีเก้ามีห้ามีเจ็ดมีแปดมีหกส่วนสามตัวนะครับสามตัวเจหนึ่งวางมาที่สองเก้าห้าแล้วก็แปดสองห้าแล้วก็เจ็ดหกเก้ามีสามหางเนาะ
สามหางค่ะ
สามหาง
สามหาง
ตัวเน้นได้เจงวดงวดนี้มีตัวเน้นให้บ่ตัวตัวเน้น
ตัวเน้นบ่ค่ะ
อ่าเน้นเน้นวงกลมให้แน่ครับอ่ะตัวเน้นเด้อครับสองตัว
ตัวเน้นก็คือ
บนรางไปกลับคือเก่าเนาะ
บนล่างค่ะ บนล่างค่ะ
ครับเน้นตัวเน้นในวงกลมสีแดงนะครับเน้นมาเน้นมาแค่สามหางนะครับเน้นมาแค่สามหางสามตัวได้เจ๊เน้นมีบ่
สามตัว
สามตัวเน้นเน้นตัวใดวิ่งบ้อมครับ <laughs> มีตัวเน้นว่าตัววิ่งตัวแล้วก็สามตัว
ตัววิ่ง วิ่งก็เน้นทั้งสองตัวเลยค่ะบนล่าง
โอ้ซ้ำกัน
เป็น เป็นบนล่างไปเลย
ซ้ำกันบนรางเนาะครับ
จ้ะ เน้นไปทั้งสองตัว
สำหรับเลขวิ่งของเจหนึ่งนี่ยังไม่เคยหลุดเนาะครับแล้วก็จับคู่นี่เขาทุกงวดก็ว่าได้นะครับมีหลุดเป็นบางงวดแค่นั้นเองส่วนมากก็จะเข้านะครับงวดที่แล้วก็เข้าห้าแปดเต็มๆนะครับครับสำหรับตัวเน้นนะครับ เจหนึ่งนะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับตัวเน้นนะครับเน้นมาที่สองเก้าในวงกลมเด้อพี่น้องสองเก้าไปกลับน้ำเด้อครับบนรางแล้วก็ห้าเก้าแล้วก็เก้าแปดนะครับตัวเน้นนะครับมีอยู่แค่สามหางนะครับในวงกลมครับถ้าพี่น้องไม่อยากลงทุนหลายก็ เลือกเอาตามเจ๊หนึ่งก็ได้นะครับหรือว่ามักตัวอื่นนะครับก็เลือกไปลงทุนได้นะครับ
จับเอาในตารางเลย
ครับหรือว่าจะจับเอาเองในตารางหกตัวนั่นก็ได้นะครับแล้วก็ สามตัวเจ๊หนึ่งเน้นไปที่สองเก้าห้าตัวเดียวนะครับหางเดียวโคโลเลยนะครับ ครับสำหรับ เอฟ ซี ก็ สำหรับน้ำใจนะครับเลขบัญชีนะครับเลขบัญชี เจ๊หนึ่งนะครับสำหรับน้ำใจเติมคะแนนนะครับ ตามเลขบัญชีนี้เลยครับเด้อส่วนเบอร์โทรเนาะเจ๊หนึ่งก็ให้คือเก่าครับถ้าอยากโทรติดต่อกับเจ๊หนึ่งโดยตรงก็สามารถ โทรเบอร์นี้ได้นะครับสามารถโทรติดต่อคุย บอกพูดคุยกับเจ๊หนึ่งได้นะครับ รับไหวเนาะ
รับรับได้
<laughs> รับไหว เลข เลขเขานี่ หาแปดบางหันเพิ่นโทรมาหลายบ่
หลายอยู่ค่ะ
โอ้เอาบ่เป็นอย่างเนาะรับไหวเนาะก็แต่ว่าตัวเลขนี่ก็ถ้าโทรมาถามตัวเลขก็ตัวนี้แหละครับ บ่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับบ่ได้เปลี่ยนแปลง
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเบอร์เดิม
อ่าตัวตัวเลขทุกงวดถ้าโทรมาถามกับตัวนี้แม่นบ่เจ๊
จ้ะ
คือคือเฮ็ดออกมาตามสูตรได้ตามตามเลขนี้เนาะ
เฮ็ดตามสูตรเลย
เฮ็ดตามสูตร
ตามสูตร
อ่ะสุดท้าย ท้ายสุดเจ๊หนึ่งมีอันไหนจะฝากถึง เอฟ ซี บ่ครับ
ฟันไปเลยค่ะ วิ่งรูดเก้ากับสองไปเลยค่ะ
อ๋อ เน้น
เน้นไปเลย
เน้นตัววิ่งเนาะ
เก้ากับ ค่ะเน้นตัววิ่ง
วิ่งจักล้านเจ๊ <laughs> เอาจัก
คือเก้าสามล้าน
คือเก่าสามล้านคือเก่า <laughs> งวดที่แล้วงวดที่แล้วก็เขา เขาทุกงวดแล้ว
เลยค่ะ
เน้น
เน้นไปเลย
เน้นตัววิ่งเนาะ
เก้ากับ ค่ะเน้นตัววิ่ง
วิ่งจักล้านเจ๊ <laughs> เอาจัก
คือเก้าสามล้าน
คือเก่า สามล้านคือเก่า <laughs> งวดที่แล้วงวดที่แล้วก็เขา เขาทุกงวดแล้วครับเลขวิ่งเนี่ยแต่ว่าพี่น้องหังบ่บ่ค่อยวิ่งน้ำหนะมั้งเนาะ
ผู้ใดมักชอบวิ่งกับวิ่งเลยค่ะ
เออ นี่สายขยันเลยครับเด้อสองกับเก้า
ค่ะ วิ่งเลย
บนลางนะครับ
รูดสองรูดเก้าได้เลย
โอกาสหลุดนี่ ยังบ่มีเนาะถือมาตลอดเลขวิ่งนี่ถือทุกงวดเลยตั้งแต่เก่งให้เลขมาแล้วก็
ค่ะ
เลขจับคู่นี่ โอ้ นับงวดบ่ถ้วนแล้ว จับคู่นี่มีมีหลุดอยู่งวดหนึ่งมั้งตอน
งวดเดียว
เอองวดหนึ่งแต่แต่โดนแล้วเนาะหลังจากนั้นมาเข้าเข้าตลอด
เข้าตลอด
แล้วของเจ้หนึ่งนะครับสังเกตเด้อถ้า ส่วนมากจะเข้าตัวกัน
ส่วนมากมันจะมาตัวกัน
<laughs> ตัวกันนี่เขาดูอ่ามักเข้าตัวกันนะครับแล้วก็ถ้าเข้านี่จะเข้าตรงนะครับบ่ค่อยกลับนะครับบ่ค่อยได้กลับของเจหนึ่งนะครับให้สังเกตเบิ่งอ่ะย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้นะครับย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้ว่าตัวเลขของเจหนึ่งนี่ ถ้าของเพิ่นเข้านี่ส่วนมากจะเข้าตรงๆนะครับเข้าตรงๆแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็น
ตัวกัน
ตัวกันนี่ครับตัวกันนะครับส่วนสามตัวนี่ สามตัวนี่ ก็เข่านะครับ เข่าหลายงวดคือกัน แต่ว่าจะผิดอยู่ หลักร้อยหรือว่าผิดอยู่หลักสิบเนาะ
จ้ะ
ที่ที่เคยผ่านๆมาอ่าพี่น้องกับเบิ้งเอานะครับ เบิ้งเอายึดเอาสองตัวนี้ไว้ก่อนนะครับยึดเอาสองตัวไว้ก่อน แต่ว่าก็อย่าลืมตัวกันนะครับเด้อตัวกันนี่ของเจ๊หนึ่ง มาบ่อยที่สุดแล้วก็เลขวิ่งถือทุกงวดนะครับบ่เคยผิดนะครับบ่เคยผิดครับ ครับสำหรับเบอร์โทรนะครับ หรือว่าน้ำใจนะครับเลขบัญชีนะครับก็โชว์ให้เบิ่งแล้วนะครับ อ่ะสุดท้ายบานี่ ฝากเจ๊หนึ่งฝากถึง เอฟ ซี วิ่ง
ค่ะ
สามล้านคือก็
สามล้านคือเก่าค่ะ
เจ๊หนึ่งเจ๊หนึ่งเราบ่ค่อยบอก
คนเว้าหน่อยค่ะคนเว้าหน่อยเนาะ
เออคนเว้าหน่อยแต่ว่าตัวเลขนี่ถือตลอดนะครับเนาะ
<laughs>
อ่ะ
คนพูดน้อยค่ะ
ครับ ถ้ากระสั้นก็ ขอบคุณเจหนึ่งอีกเทื่อนึงนะครับที่ให้แนวทางกับ
ค่ะ
เอฟ ซี ได้ไป วิเคราะห์พิจารณานะครับ ไปเป็นแนวทางนะครับถ้ามักถ้าชอบจึงค่อยนำไปนะครับเด้อบ่มักบ่ชอบก็ เบิ่งแล้วก็ผ่านๆนะครับทางช่องก็นำเสนอให้นะครับ เจหนึ่งก็เป็นแนวทางให้นะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับถ้าบ่ถือผิดพลาดจังใดก็บ่ว่ากันนะครับ เพราะว่า เราทำให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ สุดท้ายก็ต้องขอบคุณเจหนึ่งอีกเท่านึงครับผม ขอบคุณครับเจหนึ่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ